งดงามมาก เปิด สิบ อันดับไอดอลหญิง C-pop ที่สวยที่สุดในประเทศจีนปี สองพันยี่สิบสี่ สวยเกินต้าน ทำเอาใครหลายคนใจละลาย ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันกระแสของไอดอลจีนหรือซีรีส์จีนกำลังเข้าบุกยึดหัวใจคอรายการไอดอลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยผลการจัดอันดับในครั้งนี้ได้มาจาก Green Top สิบ ที่ได้มีการนำมาเผยแพร่เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีไอดอลจีนสาวสวยคนไหนบ้างที่ได้เข้ารอบท็อป สิบ มารับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สิบ ฉีอีหยาง ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นเด็กฝึกใต้สังกัดของ แอล เทา Entertainment และยังเป็นหวานใจของหนุ่มเทาอดีตสมาชิกวง เอ็กโซ นั่นเองค่ะ โดยฉีอีหยางเป็นนักร้องเพลงป๊อปที่เป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดี สดใสร่าเริง แถมยังเป็นคนตลก และโดยความโก้ความเปิ่นของเธอนั้นได้สร้างเสียงหัวเราะได้ดีเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ อันดับ เก้า อูเชียหยี เรียกได้ว่าเธอคนนี้เป็นนักร้องเพลงป๊อปและนักแสดงหญิงจากจีนแผ่นดินใหญ่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่เมืองไหโขมณฑลไหหนาน ทั้งยังเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงอูจูโซเนยอ หลังจากนั้นตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด เธอก็ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการเรียลิตี้เกิร์ลกรุ๊ปโปรดิว หนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยได้อันดับที่สองของรายการ และได้เดบิวต์เป็นวง Rocket Girl หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในที่สุดนั่นเองค่ะ อันดับ แปด เฉินโจเฉวย สาวสวยเสียงไพเราะที่โด่งดังมาจากรายการ Survival อย่างช่วง สองพันยี่สิบสอง และการร้องเพลงต่างๆ โดยเธอเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกบองบองโกสามศูนย์สาม นอกจากนั้นเธอยังมีผลงานในเรื่องการแสดงต่างๆทั้งซีรีส์และภาพยนตร์รวมไปถึงผลงานเพลงด้วย โดยเธอนั้นมีความสามารถและผลงานต่างๆที่น่าจับตามองและน่าสนใจอย่างมากเลยล่ะค่ะ อันดับ เจ็ด ฉีเจียฉี สาวสวยที่มีฉายาว่าจิงจอกที่โด่งดังมาจากการเข้ารายการ Survival อย่าง You with You สอง ที่มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงกว่า สิบ ปี โดยเธอเคยเดบิวต์มาอย่างวง เอส เอ็น เอช สี่สิบแปด และวง The Nine มาแล้ว ยังรวมไปถึงเรื่องการแสดงต่างๆทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ โดยเธอนั้นมีความสามารถและผลงานต่างๆที่น่าจับตามองและน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ อันดับ หก คงเชื่อเอ๋อ สาวผู้มาพร้อมหน้าตาอันสวยงามที่โด่งดังมาจากการเข้ารายการ Survival อย่าง You with You สอง โดยเธอเคยเดบิวต์เป็นสมาชิกวง The Nine และเธอนั้นมีความสามารถและผลงานต่างๆที่น่าจับตามองและน่าสนใจอย่างมาก โดยเธอได้ถูกคัดเลือกจากสมาชิกทุกคนให้เป็นกัปตันวง ต่อมาหลังเดบิวต์ก็มีงานเข้ามาอย่างมากมาย ทั้งงานแบบเดี่ยวและงานร่วมกับวง The Nine รวมถึงรายการวาไรตี้ต่างๆอีกด้วย อันดับ ห้า เฉวยเมิ่งเจี๋ย ขอบอกเลยว่าสาวน้อยเฉวยเมิ่งเจี๋ยคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เฉวยเมิ่งเจี๋ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีผลงานในวงการบันเทิงค่อนข้างหลากหลาย ก่อนที่สาวน้อยเฉวยเมิ่งเจี๋ยจะเข้าสู่วงการแสดงอย่างเต็มตัว โดยเขาคนนี้ก็เคยมีผลงานด้านการเป็นศิลปิน แต่เส้นทางการเป็นศิลปินยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะว่าสาวน้อยเฉวยเมิ่งเจี๋ยยังเคยเข้าแข่งขันรายการโปรดิวหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ในจีนในฐานะเด็กฝึกและในที่สุดก็ได้เป็นศิลปินอย่างเต็มตัวกับวง Rocket Girl หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ อันดับสี่ วีซูซิน ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นนักแสดงมากความสามารถแห่งแดนมังกร แต่จริงๆแล้วก่อนที่จะก้าวสู่ดาราดาวรุ่ง งานชุมแห่งยุคสาวคนนี้ยังมีอีกหนึ่งบทบาท ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันกับการเป็นนักร้องไอดอลวงเกิร์ลกรุ๊ปที่แจ้งเกิดจากรายการแข่งขันเรียลิตี้ออดิชั่นในรายการ You with You สอง วัยรุ่นวัยฝันซีซั่นสอง ที่ทำให้เธอคว้าโอกาสในการเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปวง The Nine ได้สำเร็จอย่างงดงาม อันดับสาม เจิ้งหน่ายซิน หรือที่เรารู้จักกันก็คือเนเน่พรณพันธ์ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเธอคนนี้ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการช่วง สองพันยี่สิบ โดยใช้ชื่อจีนในการแข่งขันว่าเจิ้งหน่ายซินได้สร้างความประทับใจให้กับ mentor และผู้ชมในตอนแรกเป็นอย่างมาก แถมเธอคนนี้ก็ทำผลงานในทุกรอบการแข่งขัน อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆทั้งในจีน ไทยและต่างประเทศอย่างมากมาย ที่โดนตกจากเสียงใสๆและความน่ารักเป็นธรรมชาติของเธอเข้าเต็มเป้า จึงทำให้สุดท้ายเนเน่ได้เป็นหนึ่งในผู้ชนะและเดบิวต์เป็นสมาชิกวงบองบองโกสามศูนย์สามได้สำเร็จ อันดับสอง วิคตอเรียซง ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นอดีตสมาชิกวง เอฟ เอ็กซ์ เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังสัญชาติเกาหลี ที่ตอนหลังก็ได้เดินทางกลับมามุ่งสู่สายนักแสดงในประเทศบ้านเกิดที่เป็นประเทศจีนแบบเต็มตัว โดยเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ก็ได้มีผลงานการแสดงเรื่องเด่นที่ทำให้คอซีรีส์สายฟินได้กรี๊ดกราดกระชุ่มกระชวยหัวใจกันไปหมาดๆกับซีรีส์รักโรแมนติกเรื่องรักแรกของสาวใหญ่จนกลายเป็นปรากฏการณ์เคมีความจิ้นฟินเวอร์กับบทสาวใหญ่กับนายรุ่นน้องกันมาแล้ว อันดับหนึ่งเฉินเซียว เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่ได้ครองอันดับหนึ่งไปกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เธอเป็นนักร้องเพลงป๊อปจากจีนแผ่นดินใหญ่ และเป็นอดีตสมาชิกไอดอลหญิงวงอูจูโซนยอ แถมเธอคนนี้ยังได้รับรางวัลไอดอลหญิงทรงอิทธิพลหน้าใหม่ ในงาน Top Chinese Music Award ครั้งที่ สิบเจ็ด มาอีกด้วย เป็นไอดอลสาวสวยมากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงซีรีส์ก็ออกมาปังหลายเรื่องกันเลยล่ะค่ะ